คลิปนี้จะแสดงการดาวน์โหลดและการติดตั้งโปรแกรม Ashampoo Burning Studio Free Ashampoo Burning Studio Free เป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับเขียนแผ่น ดี วี ดี หรือว่า ซี ดี เช่นการเขียนไฟล์โฟลเดอร์ลงบนแผ่น ซี ดี ดี วี ดี การริปเพลงจาก ซี ดี มาเป็นไฟล์ การ Copy แผ่น ซี ดี ดี วี ดี หรือการคัดลอกไฟล์จากแผ่น ซี ดี ดี วี ดี เป็นไฟล์ Image หรือการเขียนไฟล์ Image ลงบนแผ่น ซี ดี ดี วี ดี เป็นต้น การใช้งานของโปรแกรมนี้ก็ง่ายและก็ฟรี การดาวน์โหลดนั้นให้เปิดไปที่ google dot co dot th พิมพ์คำว่า Ashampoo Burning Studio Free จากนั้นให้คลิกไปที่ Ashampoo Burning Studio Free ที่เป็นเว็บไซต์ของ ashampoo dot com ด้านล่างนี้ก็จะเป็นภาพรวมของโปรแกรมนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียด เช่นทำอะไรได้บ้าง Backup File and Folder เขียนเพลง This Image คลิกไปที่ Download and Use for Free จากนั้นก็จะทำการดาวน์โหลดไฟล์โปรแกรมมาไว้ที่เครื่อง หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วคลิกไปที่ไฟล์ คลิก Run คลิกโอเค คลิกไปที่ I agree process ตรงนี้ก็เลือกว่าจะให้สร้าง shortcut บนหน้าเดสก์ท็อปหรือไม่ Install for ถ้าเกิดว่ามีผู้ใช้หลายๆคนในเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนี้ ก็เลือกเป็น all user แต่ถ้าเกิดว่าใช้เพียงคนเดียวก็คลิกไปที่ current user only คลิก next ตรงนี้ให้เลือกเป็น no thank you เลือก no thank you แล้วก็คลิก next จะเป็นการขยายไฟล์ไปไว้ที่คอมพิวเตอร์ของเราหลังจากที่ติดตั้งเสร็จแล้ว ที่หน้าเดสก์ท็อปมันก็จะมีไอคอน สาม ตัวปรากฏ อันนี้ก็จะเป็นไอคอนของโปรแกรม Ashampoo อันนี้ก็จะเป็นส่วนเกิน จากนั้นถ้าเราทำเครื่องหมายถูกหน้า Launch Ashampoo Burning Studio Free เราคลิกไปที่ Finish โปรแกรมก็จะถูกเปิดขึ้นมาในกรณีที่มันเปิดไปที่หน้าเบราว์เซอร์ก็ปิดไป หรือยุบไปก็ได้พอเปิดใช้ครั้งแรกมันก็จะมีหน้าตาอย่างนี้ ให้คลิกไปที่ปุ่มนี้ และนี่ก็จะเป็นหน้าตาของโปรแกรม Ashampoo Burning Studio Free ในการใช้งานก็ใช้งานง่ายๆ ในการใช้งานเราสามารถจะเลือกไปที่เมนูไฟล์ แล้วก็เลือกการทำงานต่างๆก็ได้ Burn Data ก็จะเป็นการเขียนข้อมูล ลงบนแผ่น CD DVD Backup and Restore ตัวนี้ก็จะเป็นการ Backup ไฟล์ เป็นไฟล์ Image ของ Ashampoo เอง นี่ก็จะเป็นการ Restore ไฟล์หรือว่าคืนข้อมูล ตัวนี้ก็จะเป็นการดำเนินการเกี่ยวกับดนตรีหรือว่าเพลง Create Audio ซี ดี ก็จะเป็นการเขียนพวกไฟล์ mp สาม ลงบนแผ่น ซี ดี เพื่อเป็น Audio ซี ดี ตัวนี้ก็เป็นการสร้างไฟล์ mp สาม หรือว่าไฟล์ ดับเบิลยู เอ็ม เอ disk ก็คือให้เรานำไฟล์ mp สาม หรือว่า ดับเบิลยู เอ็ม เอ มาเขียน ตรงนี้ก็จะเป็นการ rip เป็นการ Copy ไฟล์ไปยัง disk ตรงนี้ก็จะเป็นการ rip audio ซี ดี ก็หมายถึงว่าเป็นการดึงไฟล์เสียง หรือว่าเพลงจากแผ่น ซี ดี เนี่ยมาเป็นไฟล์ mp สาม Movie ก็จะเป็นการเขียนเกี่ยวกับพวกหนัง อย่างเช่นเรามีโฟลเดอร์ของ ดี วี ดี เราต้องการจะเขียนลงแผ่น เราก็มาเลือกที่ Video ดี วี ดี from folder โฟลเดอร์ที่จะมาเขียนเป็น ซี ดี เอ่อเป็น ดี วี ดี ก็คือโฟลเดอร์ video underscore th อันนี้ก็จะเป็นการเขียนแผ่น วี ซี ดี ตรงนี้ก็จะเป็นการ copy disk นะ เป็นการ copy แผ่น ซี ดี ดี วี ดี Disk image Disk image นี้ก็จะเป็นเมนูที่ใช้สำหรับในการเขียนไฟล์ image ลงบนแผ่น เช่นเรามีไฟล์ ไอ เอส โอ ต้องการจะเขียนลงแผ่น ซี ดี ดี วี ดี เราก็มาเลือกที่รายการนี้แล้วก็ burn image จากนั้นเราก็ไป browse หาไฟล์ ไอ เอส โอ qbin หรือว่าจะเป็น A S D A S H disk นะ ตัวนี้ก็จะเป็น format ของ Ashampoo เอง จากนั้นก็ทำไม่กี่ขั้นตอนก็จะได้แผ่นที่เป็นเขียนมาจาก Image ตรงนี้ก็จะเป็นเมนูที่ใช้สำหรับลบแผ่น ซี ดี หรือว่า ดี วี ดี ที่สามารถลบได้ นอกจากนี้ที่เราจะสามารถเลือกการทำงานต่างๆ จากเมนูเหล่านี้ เราก็จะมีไอคอนตรงนี้ให้เลือกใช้ ซึ่งก็จะสะดวกสำหรับคนที่จะใช้งานจากเมนูไฟล์หรือว่าจากเมนูตรงนี้ ในส่วนของการตั้งค่านั้นก็ไม่มีอะไรมากนะ General Option เช่น Caching ก็กำหนดโฟลเดอร์ที่ใช้สำหรับเก็บ cache ตรงนี้ก็ใช้เป็นค่าเริ่มต้น Eject disk after burning ตรงนี้ถ้าทำเครื่องหมายถูกเนี่ยหลังจากที่เขียนแผ่นเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีการดันถาด ซี ดี ดี วี ดี ออกมา ส่วนอื่นก็ไม่มีอะไรเป็นค่าเริ่มต้นที่เหมาะสำหรับกับงานทั่วทั่วไป จากนั้นเมื่อไม่ต้องการใช้ก็ปิดโปรแกรม เมื่อเจอหน้าต่างอย่างนี้ก็คลิกตรงนี้ ในส่วนของไอคอนสองตัวนี้เราก็สามารถจะลากลบทิ้งไปได้เลย